โอ้ใช่ขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่หลายวัน
เออ
ครับ
อืมวันนี้จะกลับแล้วเหรอ
ครับ
เหรอ
เพราะบางทีธุระด่วนโดนเนี่ย
อืม
ยังไงต้องกลับไปก่อน
โอเคได้ได้
มันมันบอกว่าผมไม่มีญาติอะไรมาดูแลที่นี่ถ้ามีคนดูแลเนาะผมก็จะเฝ้าไว้ซะก่อน
อืม อืม อืม
คือ เพราะเราไม่มีญาติกันอะ
ใช่ใช่อืม
เนาะ ถ้าก็ไม่ไม่ค่อยมี เงินใช้จ่าย
บอกเอ่อ
เนาะ
บอกหมอปลาแล้วใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหมโอเคเดินทางปลอดภัยนะเอาของขึ้นรถไป
ก็ ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากๆขอบคุณหมอมากๆเลย
ครับนู่น แฟนรออยู่เออเห็นไหมน่ะพวกป้าๆให้กำลังใจทุกคนเลยที่นี่
ก็ ก็เข้าใจว่า นะ ป้า ผมจะบอกนะ
ครับ อืม
เพราะว่าแก อันนี้คงจะดีขึ้นแล้วแต่ผมก็รักษาให้หลายวันแล้วเนาะตอนนี้บอกเอาน้ำมนต์กลับไปกินด้วย
อืมอืม เออน้ำมันต์กลับกินด้วยอืม
ถ้าจะมาติวได้มันต้องใช้เวลา
ใช่ใช่มันจะให้ทีเดียวไม่ได้
แบบนี้ยังไงก็ใช้เวลาอยู่แล้ว
อันนี้ถือว่าเก่งนะ ว่าเขารู้จักหัดเดินเกาะ เกาะเธอไงคือถือว่าโอเคใช้ได้
ครับผม คือ คือเข้าใจว่ายังไงก็ต้องใช้เวลาหลายเดือน
ใช่ใช่ต้องใช้เวลานานใช่
นะ นะแต่ผมจะบอกนะ
แล้วนี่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 จะกลับไปไหนก่อนเนี่ย
แต่ก่อนตอนนี้ผมจะกลับไปหัวลำโพง
อืม
กลับไปหัวลำโพง
หัวลำโพง
ครับ
แล้วแล้วแล้วพูดถึงอ่ะจะเดินทางกลับไปไปที่ไหนไปจังหวัดไหน
เชียงใหม่
เชียงใหม่เลยเหรอโอ้โหใช้เวลากี่วันเนี่ย
เชียงใหม่อำเภอฝาง
จาก
ตอนตอนนี้คือคือคือผมจะเอาไปหัวลำโพงแล้วก็เพราะว่าต้องรถต้องคนน่าจะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่
จากเพชรบุรีเนี่ย เออเอาแล้วรถรถเราเอาเอาไปไงไง
เนาะ แล้วก็ใส่ใส่รถรถไฟไง
ใส่ใส่รถไปเหรอ
ใส่รถไฟไป
โอ้
คือถ้ารถทัวร์ถ้ารถทัวร์วันเดียวตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าถึงเนาะแต่ว่ารถรถเครื่องเขาใส่ไม่ได้
อืมอืม ใช่เดี๋ยวรถรถรถเธออะมอไซค์เอาไปยังไงอะ
ถ้าถ้ารถไฟเขาใส่ได้
ไหนได้เหรอไม่มีเหรอ
รถไฟใส่ได้
เหรอโอ้ดีจังฮะ
รถไฟนี่ใส่โคเซนของของอะไรหมดก็ก็รถไฟแหละ
เหรอ เหรออืมไปยังไม่เคยไปไงมันเลยไม่รู้ว่า
ใช่ใช่
มอไซค์เอาขึ้นได้ด้วยด้วยเหรอ
คือคือรถไฟนะมาใส่สินค้าได้
เหรอ
ถ้าเป็นรถรถทัวร์นี่จะพอคนอย่างเดียวแล้วก็กระเป๋าเดินทาง
เหรอ อืมไม่รู้ป้าไม่เคยไงถึงบอกว่าอ๋อดีจังเลย
ครับผม ครับ
นี้
คือ ตอนนี้ผมก็ติดธุระด่วนจะได้ไปก่อน
เออได้ได้ได้ไป
ยังไงก็
ขนของได้เลยเดี๋ยวป้าย่าไปส่งที่รถ
ครับ
ไป
ครับผม
โอเคนี่ของเขานะคะ เขาจะไปหัวลำโพงแล้วเดี๋ยวเขาจะไปต่อรถที่นู่นเอารถ
ไปด้วย
ครับ ส่งหน่อยเนาะส่งเขาหน่อย เนี่ยก็ดีขึ้นแล้วก็เขาจะไปรับเอ่อ ฝึก ที่บ้านนะคะเพราะอยู่ที่เนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะ ก็ตอนนี้เขาดีขึ้นเยอะแล้วก็ ใช่นี่ดีใจหรือเปล่าลูก
เดี๋ยวถ้าถ้าวันหน้าวันจะส่งมาให้เรื่อยๆ
ได้กลับบ้านแล้ว
ค่ะดีใจค่ะ
ฮะ ดีใจไหมลูก
ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจอ่ะบอกให้ เอฟ ซี ให้กำลังใจหนูหน่อย
ดีใจค่ะ
เออให้กำลังใจหน่อยนะคะว่าวันนี้ก็เดินทางกลับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปพักฟื้นที่บ้านเพราะใช้ที่นี่มันต้องใช้เวลาอยู่แล้วจะให้หายเนอะเดือนสองเดือนไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้เวลานี่ถือว่าเก่งแล้วนะคะน้องรู้จักหัดเดินเกาะแฟนตัวเองเดิน
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ๆนี่แทบไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาเอาเข็นรถมานี่เลยดิลูกเข็นมอเตอร์ไซค์มานี่เลย เดี๋ยวจะดูว่าเขา ขนของยังไงนะคะเดี๋ยวไปติดตามว่าเขาขนของขึ้นรถยังไงเนาะ นี่มาแล้วมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เดี๋ยวดูเขาขนของยังไง นะ ขนของยังไง
มัน ไม่รู้จะใส่ยังไง
<laughs>
ตามมาก็เต็มละ
เหรอ
ตามมาก็ถึงที่ละ ครับ
อืม
เสื้อ
นี่ก็ขนของขึ้นรถนะแฟนขึ้นรถด้วย อืม
พอตัวไอ้นั่นเอาไว้ข้างล่าง เพราะว่ามัน
อืมขาเต็นท์ใช่ไหม
มันแข็งเนาะ
อืมอืม
ข้ามไม่ได้
อี วี เอฟ ซี ส่งเสื้อผ้ามาให้ด้วยอะไรด้วยนะคะ เสื้อผ้ากลับไป เสื้ออาจารย์หมอด้วยอ่าอาจารย์หมอให้เสื้ออีกสองตัว เสื้อหมอปลานะคะ
เออใช่
ได้เนาะได้หรอกอืมเยี่ยม
ได้ได้
โอ้โห
ครับมันก็เต็มอยู่แล้ว โอ้คุณเจ๊
อืม
มันก็ส่งยัง
เนี่ยกุญแจนี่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 อยู่นี่
ครับ เทล
เออนั่นแหละกุญแจ
เออ เอาละ นี่ก็เป็นปีแล้วเนาะโอ้เต็มละ
โอ้โหเออ
อืม อันนี้ได้ละ
อืม
มีได้สองเจ็ด อ๋อเก็บโดดดิจำเป็นเรื่องเมื่อว่า
เดินทาง
ทำเมื่อมันออกอะ
อืม
มันเหมือนใจหิว โอ้อันนี้แฮะอีกอย่างนึง ข้อนวด
อืมอะไรอะ ที่นวดเหรอ อืม โอ้โห รถ ใส่สัมภาระเยอะดีดีได้ดีจริงๆเยี่ยมจริงๆเลย
เออมันไม่เข้าอ่ะ เออมันเข้า อืมได้
อืมได้อยู่เออโอเค
ถ้าก้อนโน่นนี่ลำบากหน่อยนึง
อืม สัมภาระเขานะคะเข้าไปหมด
มันจะไว้ก่อนของของตู้ตู้ตู้เจ๊
นะคิดดูอ่ะ อืม
อืมโอ้เบาละลงละ
อ่า <laughs> เบาแล้วลงแล้ว <laughs> อะไรของขึ้นรถหมดยกเว้นเมียอย่าลืมเมียนะ
เออ
เออไม่ใช่ขับรถไปอ้าวตายหาแล้วลืมเอาเมียขึ้นรถตายเลยกลับมาใหม่อีก <laughs> อืมกลับแล้วกลับแล้วอ่าเขากลับไปแล้วไปบ้านแล้วเพราะต้องมีธุระแล้วอย่างหนึ่ง เอาปืนไอ้ใส่กลับใส่กลับ ใส่กลับ เอา เออหน้าไว้หลังหลังไว้หน้าใส่ไม้ใส่ไม้
แดงลาย
เออเอออ่ะกระจก้อยู่หน้ากระจกอยู่หน้า
โอ
ได้ได้แค่ได้ติดเชื่อหมด
เออ
โอ้หมดเลยหมดเลย
มีป่ะดูที่หัวดิ
เฮ้ย
ถ่ายโฮเว็บมือก็แต่ว่า
เออ
นี่วะ
มันชื้นเนี่ย
โอ้เป็นห้านู่น
หลายบ้านเราหมดอ่ะ
เป็นห้านู่นโอ้โห
มดมด แล้วมดมันไม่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 ได้เอาหมวกไปเก็บไว้ที่ตรงนู้นเลยไปเก็บไว้ตรงนี่ไงมันหนีหนีฝนนะดิ
เป็นที่ไหน เขามาอยู่ไม่ไม่อยู่เป็นล้างอยู่เนี่ย
ใช่ ดูที่บนหัวมีไหมอ่ะลุงปัดให้ให้นะนะ
เอาไปได้อะไรละเขาคนที่ได้มีหมดมั้งเออ
อืม
นี่วะ นี่อย่างที่ก้อนนี่วะ
อืมมีไหมน้อยน้อยลองปัดดูดิมีไหมที่หัวเขาอ่ะที่หลังดูดิ
นี่
มันอยู่ในหมวกเออ
อยู่ในหมดแหละน้องแกฮะเป็นล้างอยู่เนี่ย
มดมด ปัดได้ปัดเนี่ยน้อยปัดเนี่ย ปัดมดหน่อย
มีตังย่อยไหมคะอยากแลก
ไม่มีค่ะ
ก็จะช่วยกันน้ำมันรถเขาสักหน่อย
อืม
นั่นไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ทำบุญเลยว่ะ
ต้องไปเอาเอาอัดอัดพ้นเข้า
ไปแลกที่ไหนเนี่ย ยายไม่เงินย่อยกับพี่ยาย
แรกลอง ลองถามมันตึกลองถามพวกนั้นดูดิป้า
ตรงนี้เนี่ยจะช่วยน้ำกาน้ำมัน
อย่างไร
เนี่ยลองลองถามพวกนู้นดู
รถถามย่อย
น้ำมันรถ
ว่ามีไหม
เบียร์มีนะ
ถ้าให้จอยนะ
มาเบียร์
นี้นะทำมีตั้ง
อืม
มาเบียร์
ย่อยน่ะ เอ้หลูกันเอ้หลูกัน
ที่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 ช่วยเราเนี่ยเขาก็ดีใจแล้วนะ
อืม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 
มาเบียร์
พวกพี่เขาจะช่วยค่าน้ำมันแกนะคะช่วยค่าน้ำมัน
อ๋อ
อืม
ไม่มีตังย่อยนะไม่ไปแลกที่ไหน
อ๋อ
ไม่มีเลยย่าก็มีแต่แบงค์พันในร้าน ย่อยไม่มีเหลือเลย เออเมียขึ้นรถแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องก็ไปพักฟื้นที่บ้านนะคะ เขานั่งอยู่นี่ดีขึ้นเยอะจะให้หายทีเดียว
เออ เอออยู่นั่นน่ะ
ไปไปไม่ได้ไง
คนนั้นอยู่นั่นน่ะ
น้อยเอาขึ้นข้างบนให้ป้าเลย
อ๋อ
รถเข็นกันไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวอย่าให้คว้างไว้ก่อนต้องน้ำที่กระบอกข้างหลังมันเป็นน้ำอ่ะ นะที่กระบอกข้างหลังมันเป็นน้ำพักคว้างไว้น้ำจะได้แห้ง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา
ขยับขยับมาทางหลังกันกันขยับไป
ดูให้ดีนะ
โอเค
เออเอาเอาขา
ตรงเนี้ย
ขาวางป้าป้าเออดึงดึงที่ขาวางฝั่งนู้นมีไหมเออเออจับขาวางให้ดี เออไปจะได้ไม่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 เมื่อยขา จับขาวางให้ดีเออ ดีเด้อ
เอาขอบคุณนะครับเจ๊
ครับครับครับนี่มดยังอยู่เต็มเลยเคาะออกเนี่ยมันอยู่ในรังบาเลยน่ะ
เยอะๆอยู่เดี๋ยวก็จะครบ
ใช่น่ะ
ไม่อยู่ข้างในอ่ะ
มดมาเลย โชคดีนะลูกนะเดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้
ลุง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 เคาะแกหน่อยดิ
พวกกระกายผมใหญ่พวกกระกายผม
มันหนีนี่ไง
ไม่แห้งเลยเออ
มดมันมันเข้าไปอยู่ในนั้น
เออบอกว่ามันมีมดรู้อยู่ว่ามันมีมดว่าอยู่ในรถ
มดรัง
มันไหนอยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้เอาเอาไว้ความชื้นไงอย่างฝนไม่ตกด้วยนะมดมันก็หนีเข้าไปอยู่ความชื้น
โอ้มันอยู่ในเยอะแยะเลย
เยอะไหม เยอะงั้นนะหงายหงายไปก่อนหงายหงายตากแดดไปก่อนคนขับไปอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ในนี้เลย
มาเอาแล้วเหรอ
เอาเออ แล้วเข้ามา
เอาไว้ก่อน
ไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันร้อนนะเดี๋ยวมันมันจะหนีหงายหงายลุงหงายดิใส่ในนั้นแล้วหงายเออมันตากแดดเดี๋ยวมัน
เอาใส่ไว้ก่อน เอาเลยเดี๋ยวมันมันอะไรมั่วใช่เหรอ
จะปลิวไหม
ใช่อยู่ ใช่ใช่ นะไปก่อนนะทุกคนขอบคุณนะทุกคนนะหมอทำ
ครับครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยเดินภัยปลอดภัยเนาะ
ผม
อย่าลืมอย่านะเมื่อยเหนื่อยตรงไหนพักนะอย่าฝืนนะครับเออพักร่ม
ครับ
หาที่พักร่มหรือว่าในปั๊มนะเออ
สมมติจะพับพัดที่ปั๊ม
อ๋อเออดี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 ทำในปั๊มดีกว่าเนาะ
ครับถ้าถ้าปั๊ม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
อ่าเดินทางปลอดภัยเด้อ
ผมถ้าทำมาหมอน
บายบายเดินทางปลอดภัย
ครับผม
ครับ